นี่ตาจะบอดหรือไง
โอ้พระเจ้า เชอรินอยู่ที่นี่ แล้วก็ยามกำลังไล่ตามเรา จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
หนึ่งโง่เอ้ย ดีนะที่โทรศัพท์เราน่ะไม่เสีย
เร็วลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นซิ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
นี่ผมรู้ผมจะพาคุณไปหาผู้จัดการนะไปเลย
ไม่ค่ะขอละฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
เร็วนะมาจากครอบครัวดีก็ต้องทำแบบนี้ล่ะตามมาตามมาตาม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพาเธอไปนะผมเนี่ยมากับเธอ
ดีงั้นก็มาด้วยกันเลยมา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไม่มีเธอมันหวิวหวิว
เลิกล้อเล่นได้แล้วนะ
ใช่เร็วเข้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่บอกให้มาเร็วๆไงมาสิมาเร็วมาเร็ว
เราจะไปไหนกันล่ะ
ไปที่รถคันนั้นไงไป นี่
นี่จับพวกมันเร็วเร็ว
จับพวกมันจับพวกมันน่ะ
จับพวกมัน
ไปกันแล้วเข้า
ผมมันอยู่ในรถคันดำอ่ะไปจับมันไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะทั้งคู่เลย นี่หยุดเดี๋ยวนี้
จับสองคนให้ได้
พระเจ้า โอ้พระเจ้า เธอจะจี้ยามนะ
ฉันน่ะคิดหาทางอื่นไม่ได้นี่นา
ตลกจริงๆเลย
โอ้พระเจ้า
เจ้า มันสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เชื่อฉันนะฉันไม่เคยทำอะไรบ้าๆแบบนี้มาก่อนเลย
ฉันก็ไม่เคยทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละนะ โอ้สนุกจริงๆเลย
นี่ฟังนะมันสำคัญที่เราจะต้องออกจากสถานการณ์แบบนั้นให้ทันเวลารู้ไหม
การหนีมันเนี่ยมันสนุกมากๆเลยล่ะรู้ไหม
เราทำแผนพังกันหมดเลย
นั่นใครนะ
แม่ค่ะชิสตี้แน่ๆเลยชิสตี้ไปตลาดมาน่าจะใช่เธอนะ
ดึกแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่
ใครน่ะ
สวัสดีครับ
ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยนะ
แม่คะเขาคือเพื่อนของปิตากับชิสตี้จากบ้านนอกนะ
อ๋อมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณย่าผมน่ะผิดเองผมน่าจะบอกให้เร็วกว่านี้ผมน่ะเป็นลูกเขยของที่นี่นะ คือผมหมายถึง อนาคตลูกเขยนะครับ ผมเป็นคู่หมั้นของปีตา ผมจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองนะครับให้ผมเข้าไปนะขอบคุณนะครับ <laughs> โอ้ชู
เธอโอเคนะ
ใช่เธอทำให้ฉันหัวเราะไม่หยุดเลย ท้องแข็งไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้ชู
ฉันว่าเธอเป็นหวัดแล้วนะตอนนี้เน่ะ
อ๋อไม่ฉันสบายดีฉันสบายดี
ตอนนี้เธอผมเปียกแล้วด้วยเสื้อผ้าก็เปียกอีก
ฉันโอเค ฉันโอเค
เดี๋ยวนะ เธอเปียกขนาดนี้ มาเถอะนะ เดี๋ยวฉันเช็ดผมให้
คือผมเธอน่ะก็เปียกเหมือนกันนะ ฉันจะเช็ดผมให้
ฉันเช็ดเองได้น่ะ
ไม่ฉันช่วยเอง
ไม่ขอบคุณ
นี่เกิดขึ้นแต่ตอนไหนปิตาน่ะไม่เคยเล่าเรื่องเธอให้เราฟังเลยนะ
นี่ป้าครับผมจะเล่าให้ฟังเองนะ ที่จริงเนี่ยปีตากับผมทะเลาะกันนะครับไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่นั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าผมน่ะ จะมาที่นี่เพื่อจะมาขอพรกับป้าแล้วก็คุณย่านะครับ
แต่ว่า
พวกป้ามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าปีตาน่ะกำลังจะแต่งงานนะครับ สามีคนก่อนของป้าเลือกผมให้กับปีตานะครับ พ่อของปีตาน่ะรักผมมากเลยนะครับ เขาเชื่อว่าผมน่ะเหมาะกับปีตาที่สุดอยู่เสมอเลย
แต่ปีตาน่ะไม่เคยเล่าอะไรให้ฉันฟังเลยนะ
นี่ป้าครับผมบอกแล้วไงว่าปีตาน่ะกับผมทะเลาะกันอยู่ผมก็โกรธเธอเหมือนกันนะ แต่ผมโกรธเธอได้ไม่นานผมเลยมาที่มุมไบ คุณป้าครับผมรักปีตามากและผมน่ะขาดปีตาไม่ได้เลยล่ะครับ เธอคือรักแรก แล้วก็รักสุดท้ายของผมเธอน่ะรู้ดีนะครับ
โลกนี้มีคนหลายแบบนะคะ คนบางคนมันเป็นคนพิเศษที่พยายามจะช่วยเราเสมอ บางคนนั้นเข้ามาในชีวิตเราเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และเขาเนี่ยก็เป็นคนแบบนั้นแหละ แต่ชิสตี้บอกว่า
ชิสตี้น่ะชิสตี้เป็นเด็กนะครับป้าเธอคิดว่าผมน่ะจะพรากปีตาไปจากเธอ ชิสตี้ก็เลยไม่ชอบผมเอา นี่ป้าครับ บอกผมหน่อยนะป้าน่ะ ขัดใจผมหรือเปล่าครับที่ผมกับปีตาน่ะรักกันแล้วป้าครับ ป้าน่ะไม่มีลูกชายใช่ไหมล่ะครับอย่างนั้นมองผมเป็นลูกชายก็ได้นะครับป้า ผมจะทำให้ชิสตี้น่ะยอมรับผมให้เป็นพี่ชายคนหนึ่งให้ได้ผมยืนยันว่าจะเป็นลูกที่ดีให้ได้เลยผมอยากขอพรป้านะครับป้าออโรรานะครับ
ก็นะ ฉันปีตาเป็นคนมีเหตุผล ถ้าปีตาเลือกใช้ชีวิตกับเธอ ฉันคิดว่าปีตาน่ะ คงจะเลือกถูกแล้วล่ะ ฉันน่ะจะไปขัดใจอะไรได้ล่ะ ถ้าเธอสองคนเห็นตรงกัน
เราน่ะทำตามแผนได้สบายมากๆงานนี้ ตอนนี้เราแค่ไปปั่นหัวปีตาได้แล้วว่าแม่ของเธอน่ะยอมให้เราแต่งงานกัน นั่นแหละจะลงล็อกแน่นอน คือว่าจะให้ผมน่ะโทรหาพ่อแม่ตอนไหนเรื่องงานมั่นนะครับ
อะไรนะ เธอสองคนยังไม่มั่นกันอีกเหรอ แล้วเธอกล้าเรียกตัวเองว่าอนาคตลูกเขยเนี่ยนะ
คือที่จริงงานมั่นของเราโดนยกเลิกนะครับ
ยกเลิกเหรอ ทำไมกันล่ะ
นี่ป้าครับ พ่อของปีตาน่ะสุขภาพไม่ดีมากเลยก็เลย เราจะบอกยังไงดีนะ ว่าเราต้องการสินสอดอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เราจะพูดไม่ได้ คือเราจะมั่นได้ยังไงกันล่ะครับ พ่อของปีตาน่ะป่วยตอนเราจะมั่นกัน เพราะแบบนั้นแหละครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันกลับมา
อันนี้ยากครับ
เดี๋ยวฉันมานะ
ฉันไม่ได้มองเธอนะ
ฉันเองก็ไม่ได้บอกว่าเธอมองฉันนี่นา
ไม่คือไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ก็ ฉันจะบอกว่า ฉันไม่ได้อยากจะดูวิดีโอคนเดียว
วิดีโออะไร
วิดีโอที่เราถ่ายหน้าห้องของเชอรินยังไงล่ะ
โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ดูวิดีโอเลย
ใช่
ไหนเลยโทรศัพท์น่ะ
โอเคโอเค
มาดูกันดีกว่า หวังว่าเราจะถ่ายติดเชอรินกับแฟนของเธอนะ ทำไมถึงยังไม่ออกมาล่ะ
เชอริน นั่นไงเชอริน นั่นอะไรอ่ะ
เห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นหน้าเลย
คารานกรอกลับไปสิฉันมองไม่ทันน่ะ
นี่
แสดงว่าทุกอย่างที่เราพยายามมา มันเสียเปล่าหมดเลยเราไม่มีหลักฐานเลยแม้แต่นิดเดียวนะ
นี่ อย่ารู้สึกแย่สิ เฮ้ย
ช่างมันเถอะนะกลับบ้านดีกว่าเธอตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวจะป่วยเอานะ
นี่เดี๋ยวก่อน ฉันบอกว่าอย่าเสียใจไปไง โอเคเราจะจับเชอรินขณะเขาไม่ได้หรือไม่เห็นหน้าผู้ชายแต่เรามั่นใจแล้วว่าเชอรินมีอะไรแปลกๆครั้งหน้าเราจะหาหลักฐานจับเชอรินได้แน่นอน
ใช่
เธอไม่ต่างจาก spy เลยนะเนี่ยบอกเลย เฮ้ย
ไปกันเถอะนะเดี๋ยวเธอจะเป็นหวัดเอาซะเปล่าๆนะ
รากูเวียไปแล้ว เขาทิ้งเราไปแล้วแม่เขาทิ้งหนูกับแม่ไปแล้วนะ เขาตายแล้วแม่เขาจะไม่กลับมาอีกแล้วเขาเน่ะไม่มีทางกลับมาอีกไม่มีทาง
จะร้องไห้ไปทำไมกันล่ะ เขาน่ะไม่ได้เพิ่งจะทิ้งเราไปสักหน่อย เขาน่ะทิ้งพวกเราน่ะไปตั้งนานแล้ว วันนี้แกเพิ่งได้ข่าวการตายของเขาแค่นั้น
ถึงเขาจะจากเราไปหนูก็หวังมาตลอดว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาแต่ว่าหนูต้องตัดใจแล้วสินะตอนนี้
คิดไปก็ไร้ประโยชน์เขาน่ะทิ้งเธอไปตั้งนานแล้วนะซาร่า เขาทิ้งภรรยาที่ดีอย่างเธอ น้ำซ้ำยังพาลูกสาวเธอไปถึง2 คนเลยนะ เขาน่ะเป็นลูกชายคนเดียวของแม่แต่เขาลืมสิ่งที่แม่สอนเอาไว้ มันน่าละอายจริงๆ เขาทำให้แม่เสียใจเขาพาหลานของแม่ไปถึง2 คนตอนนั้นแม่ก็เลยตัดสัมพันธ์กับเขา แกอย่าไปร้องไห้ให้กับผู้ชายพันนั้นเลยนะเขาไม่เคยอยู่ข้างเราและถ้าเขาน่ะอยากจะกลับมาก็คงกลับนานแล้ว
ก็ใช่นะแม่ แต่ถึงอย่างนั้น หนูก็หวังว่า รู้ไหมว่าหนูนะ ยังใส่สร้อยเส้นนี้ทำไม แม่เคยบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ควรใส่สร้อยนี่เสมอ หนูใส่สร้อยนี้ หวังว่าวันหนึ่งเขาจะรู้ตัวว่าทำผิดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาทำผิดต่อหนูแล้วจะกลับมาหนูหวังว่าเขาจะเสียใจกับสิ่งที่เขาทำแล้วกลับมาขอโทษเราแล้วกลับมาหาเรานะแม่หนูใส่มันเพราะหนูหวังแต่ว่าวันนี้ความหวังมันพังหมดแล้วทุกอย่างมันจบลงแล้วแม่เพราะว่าตอนนี้เขานะไม่กลับมาหาเราอีกแล้ว หนูจะใส่สร้อยนี้ทำไมกันล่ะ หนูไม่อยากใส่แล้วหนูจะถอดมันออกซะหนูจะถอดมันมันไม่มีความหมายแล้ว
ไม่ซาร่าอย่าถอดมันออกนะ
แม่
เธอต้องสาบาน ว่าเธอน่ะ จะไม่ถอดมันออกไม่ใช่แค่ว่าเพราะสามีทิ้งไปก็เลยต้องทิ้งสร้อย มันไม่ใช่แบบนั้นต่อให้เขาทิ้งเธอไปมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทิ้งสร้อยไปนะ เขาน่ะทำให้เธอเสียใจ งั้นสาบานมาสิ เธอน่ะจะไม่ถอดสร้อยออก ยังไงและความเป็นภรรยาที่ดียังคงอยู่กับเธอ ฉันนั้นไม่มีเหตุผลที่จะต้องถอดสร้อยออกเลยเข้าใจหรือเปล่าล่ะ อย่าร้องไห้ คนเข้มแข็งน่ะ เขาไม่ร้องไห้กันง่ายๆหรอกนะเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วย
แม่ หนูผิดเองนะ
ไม่ ไม่
ลูกสาวหนูอยู่กับรากูเวียมาหลายปีแต่ว่าหนูน่ะดีใจมากที่เจอพวกเธอหนูดีใจมากๆจนหนูไม่เคยถามเลยว่าพ่อของพวกเธอหายไปไหนนะหนูไม่เคยถามเลยและหนูไม่ใช่ภรรยาที่ดีเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ เธอน่ะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลกเลยแม่ขอการันตี แม่น่ะ รู้จักลูกสาวของตัวเอง และบอกได้เลยว่าการตายของเขาน่ะ จะมาทำให้แกเสียใจแบบนี้ไม่ได้ ลูกสาวของเธอน่ะรักเธอมากเลยนะ พวกเธอน่ะคงไม่อยากจะให้เธอเศร้า
ค่ะ
ทำตามที่ฉันบอกนะ ถ้ายังเห็นว่าฉันเป็นแม่ ได้โปรดละ อย่าไปทำให้พวกเขารู้ว่าเราน่ะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
โอเคแม่ เราจะไม่บอกค่ะ เราจะไม่ให้ลูกๆรู้ว่าเรารู้ความจริงแล้ว แม่ แม่ค่ะ
เอาล่ะถ้าอยากจะร้องก็ร้องออกมาให้หมดเลยนะร้องออกมาไม่ต้องเก็บมันเอาไว้ร้องออกมา ร้องออกมาเลย
คาราน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
เธอก็เหมือนริชับนั่นเนี่ยนิสัยทางการเหมือนกับเขาเลย
เหรอ แล้วไงผิดตรงไหนล่ะมันคือมารยาทนะเธอคงไม่รู้สิว่าริชับน่ะมารยาทดีแค่ไหนกัน
งั้นเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
มาสิมีอะไร นี่แหละมารยาทฉันมารยาทดีพอๆกับดิชับนะมาเลย อ๋อแบบโทษทีนะ
เนี่ยเหรอมารยาทของเธอมารยาทนี้เนี่ยนะ ฉันยังไม่ทันลงจากรถก็ปิดประตูใส่แล้วเนี่ยนะ
คือ
เสื้อฉันติดอยู่เนี่ยเห็นไหม
โทษทีนะเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ช่างมันฉันจัดการเองดีกว่านะ
ฉันจะช่วย
ฉันจัดการเอง
โอเค
นี่ประตูมันล็อกเหรอฉันออกไม่ได้นะช่วยฉันก่อนสิ ช่วยฉันหน่อยสิ
นี่คุยกับฉันเหรอ
ใช่ฉันจะให้เธอช่วยยังไงล่ะ
บอกมาสิว่าที่รักช่วยด้วย ไหนล่ะมารยาทไหน
โอเคได้ที่รักช่วยด้วยที่รัก
พูดตามที่สั่งสิฉันจะช่วยนะ เอาสิถอยไปถอยไปเลยไป
นี่มันจะขาดเอานะ
ไม่ขาดหรอกนะ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันผิดเอง
ไม่เป็นไร ช่วยฉันทีสิ
เราไม่ยอมแน่
อะไรเนี่ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โทษทีนะ
ช่างเถอะ ที่เราพยายามจะจับเชอรีนทุกอย่างมันผิดแผนไปหมดเลย เราจะต้องทำอะไรต่อสักอย่างหนึ่งนะ เราจะเสียเวลาไม่ได้แล้ว ฉันว่าเธอไปดีกว่ามันมืดมากแล้วนะ
ฝันดี
ฝันดี
ยายมาระ
ฮะ
<laughs> เธอชอบฉายาใหม่สินะ ถึงขานรับฉันแบบเนี้ย
ไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกว่าฝันดีน่ะ
แสดงว่าปีตาออกไปเดทกับไอ้นักกีฬานั่นน่ะเหรอ แค่เราขอคุยด้วยนิดหน่อยไม่มีเวลาให้ แต่ไปเที่ยวกับไอ้เจ้านั่นจนดึก ปีตาเธอจะต้องชดใช้กับสิ่งที่เธอได้ทำเอาไว้ เธอทำฉันเสียใจ และเธอน่ะนอกใจฉัน คอยดูให้ดีนะ ฉันจะทำให้เธอ ได้เจ็บปวดมากที่สุด
เอานี่ ใครเปิดประตูทิ้งเอาไว้กันนะ